บรรยากาศของห้างก็จะประมาณนี้ มีแค่นี้แหละเมืองเนี้ย กระจุงกระจิง ชะแวบเราแวะเข้ามาใน
อยากกินลาบหมูอ่ะกูหิวข้าวแล้ว
ร้านอาหาร เอเชีย ต้องจัดแล้ว กินตามห่อละ5 โครน คนเห็นทาร์ตไข่ของเราที่ฟูฟ่องอยู่ไหมคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน ตอนนี้กีตาร์ทำงานอยู่นะคะ ทางการงานสร้างโอ้ย ดูดิ Good morning เช้าอันแสนที่จะสดใส <laughs> ในวันหยุดนะคะ เราก็จะออกไปข้างนอก แต่ว่า อากาศก็ช่างเป็นใจ เป็นไร ดูกีตาร์อย่างกีตาร์เอาให้ เหนียวเหนียวเหนียว อันนี้ก็เหมียวกวนเหมียวเลยเนี่ยกวนเหมียว ไอ้สาไปไหน
ว้า
ขี้มูกอ่ะ รถบัสมาเลย อือ
อ่ะ
Nikita.
เอาอันนี้แขวนใส่
ยอ
มาลงมาลางกางเกงเชียว อู้ลิสากางเกงมาม่า
ขนมก็จะกิน ขนมปังก็จะกิน กีตาร์ก็ต้องนั่ง เช็ดดิขี้มูกอ่ะ อร่อยไหม
แล้วก็
แซ่บปะ
แซ่บ แซ่บ
<laughs> โอ้ย
เอ้ยนี่ไงเขาให้ร่างสเก็ต
เออนั่นไงเขาก็ทำแล้ว
เออ
อยู่เนี้ยลานสเก็ตเนี้ยมันแคบเกิน มีหวังหัวแตก อันที่สาม โอ้โห
บอกว่าเออเดี๋ยวกูพิมพ์ทีหลังนะกูแบบเออไม่ว่าง
ไม่มี อะไรเลยอ่ะ
มึงก็ได้
ดีแล้วที่ไม่มีคนอ่ะ ก็ชอบแบบนี้แหละ เดินสบายๆชิวๆอลิซา อันนี้ตรงเจอกับซานตาคลอสปะ เข้าไปได้ปะ มันเป็นตู้เอิญสกา อ๋อแบบ ตู้จดหมายปะ หนาวอ่ะ
ไปไหนไม่รู้
เออ อุ้ยในนี้สวยอ่ะ อุ้ยตรงนั้นน่ารักอุ้ยร้านนี้น่ารักจังเลย เป็นร้านขายไอ้นี่ปะแบบ เอออย่างนี้ค่อยดูเข้ากับเทศกาลหน่อย เฮ้ยตรงนี้ก็น่ารัก บ้านขนม ถ่ายคลิป
กินข้าวกันด้วยได้ป่ะหิวไม่ไหว
อยากลองทำไอเนี่ยปั้นปูนอะทุกคนมาซื้อตะขอไปใส่ สายห้อยแว่นตา หิมะเหรอ ก็นั่นไง เห็นปะขาวๆ หิมะหรือฝุ่น
คิดว่า
บรรยากาศของห้างก็จะประมาณนี้ มีแค่นี้แหละเมืองเนี้ย กระจุงกระจิ๋ง นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ที่จุดไฟ แบบนี้ นี่ น่ารักอ่ะ แต่วันปีนี้ไม่ได้ทำของขวัญเลย
อันนี้ก็น่ารักนะ
แต่เออ อันนั้นก็สวย
แต่คิดว่า
เออ อันเนี้ยดู มินิมอล ต้นคริสต์มาส ไฟเฟย ตื่นเต้นอะไร ไปไหนเหรอ
ไม่มีรถด้วยนะพี่สาว น่าจะเยอะ
ลิซา ชแวบเราแวะเข้ามาใน
อยากกินลาบหมูอ่ะกูหิวข้าวแล้ว
ร้านอาหาร เอเชีย
กินปะ
เข้ามาในโซนผักคือจะซื้อผักใช่ไหมเนี่ย
กินลาบหมูปะ กินลาบหมูปะ อยากกินลาบหมูอ่ะ
อลิสาไม่จับนะลูก
ไม่ตามมา
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะ นี่ผักชีป่ะ หน้าผักชีอ่ะ น้ำตาไหลอ่ะลิสา
มันคือ
อารมณ์เหมือนแบบอยู่สำเพ็งอะไรเงี้ย
ขนมข้างบน
อะไรเหรอข้างบน
ขนมไทยข้างบน
โอ้โห อุ้ยไม่เคยขึ้นมาข้างบนเลยอะ ก็คือแบบว่า ขนม ต้องจัดละ ตุมตามห่อละ5 โครน 5 35ห่อละ15 บาท <laughs> คาราดา อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ชาไข่มุกปะ ไม่เคยขึ้นมาเลยอะเคยอยู่แต่ข้างล่าง กล่องละเท่าไหร่เนี่ย
209เราจะซื้อ มึงจะกินอ่ะ กินปะเอาไปย่าง ไปพี่พวกเราไล่ภาษาไม่ชอบพูดในโนไง
หิมะตกอีกแล้วจ้าวันนี้ อากาศก็คือเย็นๆ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะทุกคนอาจจะมองไม่เห็น มันตกเป็นแบบเม็ดเล็กๆ แบบ ตกมาแล้วละลายเลยอะ เปียกมาก เดี๋ยวตอนนี้จะไปซื้อของ ที่จะเอามาทำถาดไข่เนาะ แล้วก็จะแบ่งให้ป๋ากลับไปกินบ้าง วันนี้เราทำทาร์ตไข่นะคะทุกคน นี่ไม่ได้ถ่ายตอนทำ ถ่ายตอนจะเสร็จแล้ว ว้าว ถาดก็จะเป็นสวย
ก็จะทำขนม โอ้เป็นแฮมเหรออย่าล่วงลงมานะ
ตกกวน
ปากกันเลย
เสร็จแล้วค่ะอลิสาชิมไหม น่ากินไหม อีกทัด
เฮ้ยที่รัก เดี๋ยว
ทุกคนเห็นทาร์ตไข่ของเราที่ฟูฟ่องอยู่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเตามันจะแบบบังไม่ให้เห็นก็เถอะ เสียดายที่เตามันบังไม่ให้เห็นแต่ว่า กำลังฟูกำลังฟ่องเลยนะคะ เจ้าอลิซา
Yummy, yummy, yummy.
เป็นตาสั่งแต่อลิซา
Yummy.
Why you so เป็นตาสั่งฮะ
We
ว้าว วามวาม
D S
วามไหม
A
อะไรไหม
R
ใช่ปะ ใช่ไหม
เยี่ยม เยี่ยม
ยัมมี่
เยี่ยม
เป่าได้เลย ไม่เป่าอ่ะ
เสร็จแล้ว
เลอะเทอะนิดนึงไม่ว่ากันเนาะ ก็คือแบบว่าน่ากินมาก
3 คนไปยังที่เกิดเหตุครับ แล้วก็เป็นบริเวณที่เอริสเนี่ยถูกฆาตกรรมนี่แหละ ศพของเธอในตอนนั้นนะครับ ก็เรียกว่าเน่าเปื่อยพอสมควรครับ
น้องเปาของเรานะคะฝีมือยังไม่ตก <laughs> ถึงแม้จะไม่ได้ทำนาน หมดวันหยุดของเราแล้ว <laughs> ก็คือเราหยุดไป 3 วันนะคะ ก่อนวันคริสต์มาส แล้วก็วันนี้วันที่ 23 เราก็จะทำ 23 24 25 26 พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรียงกัน แล้วก็จันทร์ด้วย รวมกันเป็น 5 วัน แล้วก็หยุดอีกทีอังคารพุธเนาะ ก็คือกีตาร์ชอบทำงานวันหยุด เพราะว่าเราไม่ได้แบบอะไรกับเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วไง เพราะว่า ถ้าในทางครอบครัวป๊าก็คือเขาก็ป้องกันโควิดเนาะ ก็ไม่อยากให้แบบไปพบปะญาติอะไรมาก แล้วก็ส่วนครอบครัวไทยเราเองอะที่พวกน้องๆแม่อะไรเงี้ย คือเราไม่กินคริสต์มาสอยู่แล้ว ก็คือมันไม่ใช่วัฒนธรรมเราอยู่แล้วไง ที่จะต้องมาแบบกินอาหารแบบวันคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย กีตาร์ก็เลยตัดสินใจแบบว่าทำงานยาวๆไปเลยวันหยุดแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะคะวันหยุด ซึ่งปีที่แล้วก็ทำ แล้วก็ปีใหม่ก็จะทำงาน <laughs> ก็จะไม่มีฉลองอะไรมากมายเท่าไหร่ ได้เวลา เดี๋ยวก็จะไปขึ้นรถบัสละ ที่กีตาร์จะลงคลิปนี้ก็คงจะแบบจะเลยปีใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่ากีตาร์จะลงคลิป delay นิดนึง เพราะว่าไอ้ถ่ายมันถ่ายได้ตลอดทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ตัดคลิปเนี่ยคือใช้เวลามาก <coughs> ใช้เวลาในการเริ่มต้นนะ แบบไม่ทำสักที ไม่ทำสักที มันก็เลยเป็นแบบคลิปมันก็จะ late ๆนิดนึง แบบว่าตามใจเราอะไรนะ ตามใจตามเวลาตามอารมณ์เราอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ทำจริงจังแหละ เราก็ทำเป็นแบบ memory เล็กๆเอาไว้ดูเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะของขวัญที่เจเจให้เราดีกว่านะคะ เดาว่าเป็นน้ำหอม เพราะว่าหนักๆนิดนึง อะไรวะ ตะเดนว่าแล้วว่าต้องเป็นน้ำหอม เป็นน้ำหอมที่เรากำลังจะซื้ออยู่พอดีเลยกลิ่นนี้ กล่องน่ารักมากเลยอ่ะ วิงวิงวิง ดู นี่นะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ว่าจะซื้ออยู่พอดีเลย ไม่ต้องซื้อแล้ว หอม กลิ่นผู้หญิงผู้หญิง เราก็ได้น้ำหอมเราอีกขวดหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เป็นกลิ่นแบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะ ก็ขอบคุณเจเจมาก Merry Christmas ค่ะทุกคน ตอนนี้กีตาร์ทำงานอยู่นะคะ ก็มีความแบบว่าใส่หมวกกระจุงกระจิงเนาะ แล้วก็ไปเจอแบบว่า คนแก่ที่เราดูแลเนี่ย เขาก็ดีใจกันใหญ่เลยแบบ โอ๊ย เธอน่ารักจังเลยอะไรเงี้ย วันนี้ก็แวะมาทักทายทุกคนแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็แบบ นั่นแหละ ก็รู้สึกแฮปปี้ดีนะคะ ทำงานในวันหยุดเทศกาลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็แวะมาบอกทุกคนว่า Merry Christmas ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันคริสต์มาส ก็ขอตัวกลับไปทำงานต่อแล้ว ให้ดู การงานสร้าง โอ้ย ดูดิ 2 4 6 8 10 12 โอ้ย กุ้งมี 12 ตัว
Har du svarat Stefan? Har du feber eller?
กุ้งตัวใหญ่มากดูฝ่ามือ เฮ้ย
ซัดก่อนเลยติ
อ๋อ กว่ามันจะสุกไง ไม่ย่างรอเลย นี่ทุกคน
Pairing.
All I want for Christmas is you โอ้โห
Bluetooth is connected.
กิน3คน <laughs> สาบานว่ากิน3คน
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day, under the mistletoe, everyone's gathering around the fire. I should be chilling with my folks, I know. I'ma be under the mistletoe.
นั่งด้วยกันไหมล่ะ
นี่แหละคือ
หืม
เขาเรียกอะไรวะ ส่วนที่อร่อยที่สุด
หัวกุ้งเหรอ
อืม
นั่งด้วยกันไหมล่ะลูก
โอ้ my
โอ้ยอะไรดีให้
ว้าว ป๊าดดูดิ
แบบเนี้ยกินกินไปเลยฮะจุจุจุกจุกครับราคาจุกจุก กินให้หมด <coughs> ว่าไงแม่
สุดยอด